สวัสดีครับ เราอยู่ที่บริษัท Horti Genetic Research นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มารับชมนะครับ สายการผลิตสายพานลำเลียงนะครับ สายผลิตดินปลูกนะครับผม ก็จะเป็นเครื่องลำเลียงสายพานนะครับลำเลียงวัสดุลงมายังเครื่องผสมนะครับผม จากนั้นนะครับเครื่องผสมก็ผสมคลุกเคล้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดกรอกถุงนะครับผมสำหรับกรอกบรรจุเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องผสมแล้วก็บรรจุถุงในเครื่องตัวเดียวกันนะครับผม ตัวนี้เขาก็จะทำงานพร้อมกับ load cell นะครับผมตาชั่ง load cell นี้ก็คือเมื่อวัสดุได้น้ำหนักแล้วนะครับเขาก็จะตัดการทำงานนะครับโอเค step การทำงานกดตัวคล้องนะครับ กดเพื่อเริ่มปล่อยวัสดุได้น้ำหนักนะครับผมเราก็โอเคเอามาตั้งที่ตรงนี้นะครับ วัสดุก็จะไหลไปผ่านไปทางลำเลียงนะครับผม นะครับ วัสดุก็จะได้ โอเคแล้วก็จะไหลมายังจุดจัดเก็บวัสดุนะครับที่อยู่ ทางด้านปลายทางนู้นนะครับผม ก็ตรงนี้ลูกค้าสั่งเราไป2ชุดนะครับผม มีชุดผสมแล้วก็สายพานลำเลียงนะครับชุดผสม1ชุดนะครับจะกรอกบรรจุได้2ฝั่งนะครับผมสามารถทำงานพร้อมกันได้2คนนะครับ โอเค กรอกบรรจุนะครับแล้วก็วาง ตรงนี้ก็จะช่วยงานคุณลูกค้านะครับในการลดเวลาลดขั้นตอนการกรอกนะครับก็คือผสมเสร็จแล้วเราก็กรอกได้เลยในทีเดียวนะครับผมถ้าเปรียบเทียบต้นทุนนะครับกับการต้องไปสั่งซื้อ เครื่องกรอกถุงที่เป็นกรอกแยกนะครับตัวนี้จะประหยัดต้นทุนของคุณลูกค้าไปได้เยอะเลยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเราใช้โครงสร้างตัวเดียวกันเลยของเครื่องผสมแล้วก็เครื่องกรอกถุงนะครับ วัสดุไม่พอสามารถเติมได้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะกรอกถุงได้หลายไซส์หลายขนาดตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะครับสามารถส่ง แบบถุงให้ทางเราออกแบบตัวจิ๊กตัวถ่างถุงตัวนี้ให้ได้เลยนะครับ โอเคน้ำหนักได้แล้วนะครับผม โอเค เรามาดูในส่วนของสายพานลำเลียงตัวนี้บ้าง สายพานลำเลียงก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับผมช่วยปรับความเร็วรอบนะครับ ปรับความเร็วรอบการทำงานให้ปรับช้าเร็วได้นะครับผม ให้เหมาะสมกับวัสดุ โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่โรงงานของลูกค้าเรานะครับผมทำเกี่ยวกับพันธุ์พืชนะครับ ก็คุณลูกค้าสามารถสั่งผลิตได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพานลำเลียงของวัสดุตัวนี้นะครับ หรือว่าสายพานลำเลียงที่เป็นยางร่องวีในลักษณะนี้นะครับผมรวมถึงเครื่องจักรอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการผลิตดินนะครับ หรือว่างานอื่นๆนะครับ ที่ช่วย support คุณลูกค้าให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถให้ทีมงาน KLD AGRICULTURE นะครับออกแบบให้นะครับ เพราะเราเน้นสินค้ามีคุณภาพนะครับ มาตรฐานนะครับผม แล้วก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าทำให้คุณลูกค้า งาน productive ขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนนี้เขาก็จะเอาไปส่งไปเพาะพันธุ์พืชพันธุ์ เป็นเมล็ด พริกเมล็ดมะเขือเทศต่างๆนะครับผมตามสูตรของคุณลูกค้านะครับ นี้ตาช่างก็จะเซตค่าได้นะครับ ว่าให้เขาตัดที่กี่กิโลนะครับ โอเค เปิดถุงวัสดุได้น้ำหนักตัดปุ๊บนะครับ ยกขึ้น โอเคครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อที่ช่องทางทุกช่องทางของทางร้านได้เลยนะครับ ร้าน KLD AGRICULTURE ร้านเราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับผมสามารถรับชมสินค้าตัวอย่างได้หรือว่าปรึกษา โจทย์ปัญหาการใช้งานนะครับ ให้ทางร้านออกแบบให้ได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ